กาแฟที่เราปลูกเนี่ยเป็นพันธุ์อาราบิก้าซึ่งมันไม่ได้ปลูกได้ในพื้นที่ทั่วๆไปเราต้องไปหาทำเลที่เหมาะสมก่อน เราก็ต้องมานั่งศึกษาหาความรู้ว่าพันธุ์ไหนที่เหมาะที่จะไปปลูกในพื้นที่นั้นปลูกเสร็จแล้วจะอยู่ยังไงจะใส่ปุ๋ย ทุกวันนี้ที่ผมให้เกษตรกรปลูกเนี่ยเป็นปุ๋ยชีวภาพซึ่งไม่ไม่ได้ใช่ทำให้สภาพดินแย่นะครับ ก็ นี่คือส่วนหนึ่งของของการเริ่ม ก็ต้องมองว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า เอ่อมันปลูกแล้วมันไปได้ไหม เราจะต้องหาพืชอย่างอื่นมาเสริมไหมทำให้เกษตรกรเขาเอ่อมีกินมีใช้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับคือพอเราลงไปอยู่กับจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่า คือ เขาเขาขาดโอกาส ชาวบ้านนะครับเขาขาดโอกาสที่ที่จะมีชีวิต ที่จะอยู่แบบคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมันยิ่งเกิดแรงบันดาลใจลึกๆว่า เออการที่เราทำตรงนี้เนี่ยมันทำให้ให้เขาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในตัวเขาเอง ไม่ต้องไปพึ่งพากับระบบบางอย่างในในประเทศไทยนะครับได้มากก็ ก็คิดว่าเขาเลี้ยงตัวเองได้มากพอที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนี่คือสิ่งที่ที่ผม ได้สัมผัสกับคนในท้องถิ่นตรงนี้ครับซึ่งก็เป็นเป็นเรื่องที่ ที่แปลกใหม่สำหรับผม